เปิดร้านแล้วนะคะ คุณลูกค้ามาเด้อค่ะนะคะ ร้านป้าปอเปิดแล้วนะคะ วันนี้มีอะโวคาโดด้วยนะนี่ค่ะนะ เป็นอะโวคาโดพันธุ์อะไรไม่รู้จำไม่ได้นะคะ แต่รสชาติก็โอเคนะคะ ออกมันๆหน่อยนะ สีอาจจะจืดนิดนึงนะ สีเขาจะไม่ค่อยเขียวนะคะ พันธุ์นี้นะป้าปอลืมเนาะค่ะเนาะลืมนะคะ ว่าเขาเรียกว่าพันธุ์อะไรไม่รู้อะ <laughs> จำไม่ได้นะนะวันนี้จัดเต็มเลยนะคะ นะ ได้มาแล้วนะสำหรับ ลูกค้าที่ชอบดื่มน้ำอะโวคาโดนะคะ วันนี้ป้าปอจัดเต็มจัดหนักแล้วนะคะนี่นะเร็วนะคะ อยู่หน้าสวนภูมิรักษ์เช่นเดิมนะ หน้าสวนภูมิรักษ์สองโคราชนะคะ ตอนนี้เปิดตั้งแต่สี่โมงเย็นนะคะ จนถึงห้าทุ่มโดยประมาณนะคะ ลูกค้านะนี่ค่ะ ผลไม้ก็มีหลากหลายให้เลือกเช่นเดิมนะคะ สดๆใหม่ๆสดๆนะคะนี่กล้วยก็แสนจะสวยนะนี่กล้วยนะ นะคะกำลังหน้าปั่นนะกำลังหน้าปั่นเลยปั่นนะสิ เนี่ยมะม่วงก็จะเป็นแก้วขมิ้นนะคะ ช่วงนี้นะนะคะ นะมะนงมะนาวก็มีหมดนะผงมะเขือเทศอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะเมนูของเราก็มีหลากหลายให้เลือกนะคะเนาะนะเนี่ยสับปะรดแตงโมนะแคนตาลูปแต่วันนี้ไม่มีแค่อ่าไม่มี อะไรนะไม่มีละมุดนะคะละมุดจะหมดช่วงแล้วนะคะ ช่วงนี้นะละมุดหมดช่วงแล้วนะคะ ละมุดของเรา ค่ะ นะมาพบเปิดร้านแล้วนะคะ นี่เห็นไหม เห็นชัดๆเลยอะโวคาโด พันธุ์อะไรไม่รู้นะจำไม่ได้จำชื่อไม่ได้ จำชื่อไม่ได้ ลูกใหญ่ๆสุกแล้วนะคะเนี่ยสุกแล้วพร้อมปั่นแล้วนะคะ นะ